ไปเนี่ยครับ ผมถามทางหนะครับทางออกก็
หาทางออก
ครับ
มาจากทางใด
มาเดินป่ามืออื่นครับ
หน้าสาราปั๊บตัดตรงนี้นึงมีทางเส้นหนึ่งมานี่ เราก็ต้องไปเอามานี่เลย มันได้เป็นปลายูคาครับสังเกตปลายูคาแบบนี้มองนี่มันได้เป็น คล้ายๆกับเป็นวงเวียนทางแยกขึ้นไปที่ที่ไปนาผาพุ่นเขาก็ต้องไป
ครับ
เอางี้ ไปบ้านคำน้อยเลยครับ
บ้านคำหน่อยนะครับ
ลง ครับลงมองเดียวคำน้อยออก วงเวียนไทยรัฐถนนเส้นใหญ่ครับไปเพื่อนขาอยู่ที่ครับ
ครับ
ครับพอดีเลย
โอ้แสดงว่าผมมาสำรวจเส้นทางก่อนเพิ่นด้วยเนี่ย
ครับตอนนี้พวกท่านจุดนี้
ครับ
นี่ครับจุดนี้คือจุดสกัดโลใหญ่คือสาราหลังนี้
ครับ
ครับ
นี่ท่านเล่นไปเส้นนี้ครับเนี่ย ไปเนี่ย ตรงไปเลยตรงไปไม่ได้เป็นป้ายเป็นไหนก็สร้างไปเนี่ยว่าให้ความห้วยน้ำมันได้
ครับ ครับ
ความห้วยน้ำไม่ได้เป็นฝายน้อยๆฝายปูนลาดพื้นไว้ดอกน้ำความน้อยนึงก็แล่นไปประมาณ100
ครับ
เมตรเลี้ยวขวาขึ้นไปหาศาลาเขียวพอไปหาศาลาเขียวปั๊บ
ครับ
ตรงไปนาศาลาวันนี้มีเส้นนึงไปพุ่นไม่ต้องไปตรงไปนาศาลาน้อยนึงแล้วก็เลี้ยวขวาไปปลายุขาเราที่มาเจอจุดนี้ที่มาเจอจุดนี้สามแยกตรงนี้ออกจากพ้นปลายุขาเขาไม่ต้องไปเส้นนี้ ตรงไปให้ขึ้นฝายครับอันนี้เป็นฝายแล้ววันนี้มีเส้นนึงขึ้นเนินไปไม่ต้องไป
มาหอดปลายุค่านี่เขาก็เลี้ยวซ้าย
แมนครับเลี้ยวซ้ายออกมาเลยแล้วก็มันนี่มีเพราะความฝายน้อยนึงนี่ฝายตัวนี้เป็นฝายน้ำฝายน้ำแบบน้ำแบบน้ำตัวนี้
ครับ
ครับ
เขาไม่ต้องตรงขึ้นไปไม่ได้ไปเข้าป่าไม่ได้ไปบรรจบกับเส้นพี่เขาไม่ต้องไปเอามานี่ครับออกซ้ายไปแล้วก็มันนี่เป็นพื้นที่ทำกินของพี่น้องราษฎรมันนี่มีหอยรถเขียวตลอดนั่นแหละครับผม
ครับ ครับผมครับ โอ้มีแผนที่ด้วยนะครับนี่
เมื่อกี้เรา ข้ามฝายมานะครับ ข้ามฝายมาเจอสามแยกนะครับแล้วก็เลี้ยวออกซ้าย ตรงไปเรื่อยๆครับประมาณ5 กิโล ก็จะไปเจอบ้านคำน้อยนะครับ ก็จะเจอถนนใหญ่ นะครับระหว่าง โคราชหนองบัวแดงนะครับอุทยานอยู่ตรงนี้ นะครับ สิริเป็นเหตุสังเกตได้ครับหลงป่าครับตอนนี้ครับ <laughs> โอเคจบข่าว
อากาศบัง เครื่องแบกคนนี้นะ รถเครื่องวิบาก
ลงล่อง
รถหลวงมาก เอ้ยคือผมมีบอกหวยนี่ล่ะ นี่พี่ คนคือผมมีบอกกันนี่
ห่วยนี่มันมาไหม <laughs> มันบ่ทันมีในแผนที่
เอาหลังต่อกัน นี่บ่แม่นนั่นละ คุณว่าไป500 เมตร อันนี้ไปอีก500 เมตรนั่นละ
นี่คือแผนที่นะครับ
มันแม่นบ่ล่ะพี่บอกมันจะลงไปเรื่อย
คนบอกว่าปลายุคาเลี้ยวซ้ายลงไปก็สิเจอฝายเนี่ยเจอซองแล้ว
อ๋อเจอฝายแล้ว
เจอฝาย
โอ้ โห
ออกขึ้นจากฝายจะเจอสามแยกออกซ้าย ลงก่อนบ่ท่านอยู่เดี๋ยว
บ่แม่น ไปครับ
ลงก่อนซะ ไปเดี๋ยวเขาจะไปถ่ายตอนขึ้นเนินให้มา
มันได้อยู่บ่แม่น เอาโอเคครับ
เดี๋ยวว่าเขาสิไปโพสจุดชมวิว เอออยู่ไหน
แม่งเนี่ย เป็นหนังสือพิมพ์มาเมื่อกี้ไป
อืม เอาของไปก่อนบ่
นี่บอกว่าวันนอนครับ
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
มาเมื่อคืนครับ
โอ้ยสวัสดีครับ พอดีมาแจ้งชื่อเดินป่าพรุ่งนี้ครับ
ฮะแจ้งชื่อเดินป่าครับผม
ครับ
หลัดโขงมาเลยเนี่ย
โอ้ลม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 หนักมันหนักลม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  เดี๋ยวหาแคมป์ก่อน
ลัดปลามาเลยได้ครับ
มาได้ทางไหนครับ
พูดนะครับมา
มาจาก มอหินขาวครับ
อ๋อ
แล้วก็ทีนี้ก็ จับพิกัดมามันพาลัดมาจากมาทาง จุดสกัดตาตูนนะครับ
อ๋อถือกระตัดตัวนะพี่
เข้าป่ามาเลย
ปลาตัดต้นครับ
ครับ มาจุดสกัดมันบอกเหรอ
ครับ
แม่น
มาลูกไง
แม่ครับบุป่ามากไหมครับ
ลูกไงนี่บอก
เนี่ยจุดสกัดปลาใหม่พามาเลยครับ
นั่นแหละลูกไงเนี่ยมาคำน้อยนี่เตี๋ย
แม่นครับออก
ครับแม่นครับ
ดินแดงแดงน่ะอ๋อ
หลังบ้านเพิ่นมาเนี่ย
แม่นครับ
กับแม่นแล้วเนาะ มันมีทางหรือมันทางมันกับว่ามี GPS แต่ละวัน GPS แต่ถ้าพอถามคนอ่ะทางหลายซอยหลายซอก
ก็ถามเจ้าหน้าที่ครับมาพอเจ้าหน้าที่อยู่ในป่าพอดีครับ
เพิ่นมีไผมาอยู่มั้ยครับ
บ่พวกเจ้าน่ะมาแรกอะพวกเจ้าจะมานอนนี่เห็นบ่
ครับ
แม่นครับ
เดี๋ยว จ่ายค่านอน จ่ายเฉพาะค่านอน
เขาออกได้ตลอดใช่ไหมครับ
เข้าออกได้
ครับเพราะต้องไปซื้อกับข้าว
ตามเวลา
จำ
ตอนแลง ต้องนอนศาลาสิบ่เพียงสิบ่ดีก็ติ นี่มีไฟเลย จองจองศาลาเลยเฮาเนาะ
ฟองไว้ใจก่อน
ของก็กองไปศาลาเลยอะ
มันจะไม่ใส่ตอนล็อก
เนี่ยพื้นที่ห้ามกางเต็นท์
อุ้ยว่าแต่อู